Data entry complete.
มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่ในตาไปกระทบคนดี ผู้ชายขี้อายเฝ้าสงสัย อยากรู้ใจจริง ว่าเธอคิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
안녕하세요 แหมวันนี้ขอทักทายเข้ารายการแบบสไตล์เกาหลีหน่อย เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไปไหนก็เห็นแต่กระแสเกาหลี fever ผมว่าผู้หญิงชาติไหนก็สวยสู้สาวๆ Lollipop Fighter ไม่ได้เลย ก็แหมดูหุ่นนางแต่ละคนสิครับ เห็นแล้วต้องร้องซีดอย่างเดียว ทั้งขาว สวย หมวย อึมแหมเป๊ะกันทุกคน เห็นแบบนี้แล้วอยากจะเข้าไปบอกว่า사랑해요 แต่แหมเห็นสวยๆแบบนี้ผมก็อดเป็นห่วงน้องเขาไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้ภัยมืดรอบตัวมีเยอะ และมักจะมาโดยที่เราไม่ทันระวังตัวซะด้วย
น้องสาวจับหน่อยได้อะปะน้องสาวจับหน่อยได้อะปะ น้องสาว
โอ้
จับหน่อยนะจับหน่อยนะ
โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้ยโอ้ยพี่จับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมะ
แต่ถ้าเป็นสาว Lollipop Fighter ผมก็เบาใจครับ เพราะสาวๆเขาระมัดระวังตัวกันเองมากขึ้น ทั้งฟิตและเก่ง หาวิธีป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากภัยร้ายที่มีอยู่รอบตัว แหม เห็นอย่างนี้แล้ว อยากจะให้รางวัลคนละฟอดสองฟอด สมแล้วที่ผมไว้ใจให้เป็นสาว Lollipop Fighter อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ อ่อนหวานแต่ไม่อ่อนหัดจัดไปครับ ไอ้ยะวันนี้มีแต่สาวๆสวยๆทำเอาผมไปไม่เป็นเลยเพราะไม่รู้ว่าจะเลือกใครไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็โดนโดนโดนทั้งนั้นเลยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่ขอทำร้ายใครทั้งนั้นเก็บไว้ทั้งหมดเลยละกันแต่เห็นสวยๆแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนครับเพราะดูจากทรงแล้วคงจะผ่านการฝึกการป้องกันตัวมาเป็นอย่างดีแล้วแม้ความสวยจะดีกรีนางสาวไทยแต่ความแกร่งผมว่าไม่แพ้ใครแน่นอนแม้จะเอวบางร่างน้อยแต่ถ้าใจสู้รับรองไม่ว่าจะภัยมืดหรือภัยสว่างรับมือได้บ่ยานแน่นอนผมขอการันตีความเยี่ยมกู๊ดให้เลยละกันจะเอ๋ยจะเอ๋ยฮิว
ช่วง Help me please ช่วยหนูหน่อยนะ
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ไม่มีมากไป ไม่มีน้อยไป ถูกใจทุกอย่าง ใช่เลย คือเธอแน่นอน บอกกันได้เลย ที่เคยต้องการประมาณนี้เลย ใช่เลย
แล้วสาวที่ไหนมานั่งอ่านหนังสือคนเดียวเห็นแล้วอยากจะเข้าไปเด็ดสระตู่ดูตกสะเก็ดอยากบอกข้อความเด็ดๆว่า I love you คนอะไรดูดีตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าแหมเห็นแล้วอยากได้มาเป็นแม่ของลูกผมจริงๆ
เอาแค่ที่เธอมีแค่นี้ได้เลยใช่เลย คือคนนี้เลย ที่รอตั้งนาน ที่ใจต้องการ ประมาณนี้เลย ใช่เลย ต้องสวยขนาดนั้น
ว่าแต่เอ๊ะเธอกำลังอ่านหนังสืออะไรอยู่น่ะ
ทุกอย่างกำลังดีคนนี้ใช่เลย อย่าสวยไปกว่านั้น อย่าหวานไปกว่านี้ สรุปว่าพอดีกับใจ
โอ้ยโอ้ยเห็นแล้วอยากจะร้องไห้ซะให้ได้สนใจแต่หนังสือไม่สนใจผมเลยได้แต่แอบมองเธอข้างเดียวแบบนี้เรื่อยไปก็พอใจแล้วว่าแต่เอ๊ะผมเห็นในหน้าหื่นแวบๆไหนไหนกล้องช่วยหันไปตรงนั้นนิดนึงครับขยับอีกนิดครับนั่นแหละตรงนั้นแหละเฮ้ยนั่นมันไอหื่นโรคจิตที่ไหนอะท่าทางไม่น่าวางใจเลยทำตัวลุกลี้ลุกลนมีพิรุธบอกไม่ถูกท่าทางไม่ดีเลยเอายังไงดี อยากจะเข้าไปบอกน้องเขาจริงๆน้องครับน้องครับช่วยสนใจสิ่งรอบตัวหน่อยเอาแต่อ่านหนังสืออยู่ได้รู้หรือเปล่าไอ้หื่นโรคจิตมันแอบมองอยู่ ไอ้ยะไม่ได้แค่มองอย่างเดียวแล้วมันกำลังจะแอบถ่ายน้องอีกด้วยแชะแชะแชะเผลอแป๊บเดียวมันแอบถ่ายน้องเขาจริงๆแล้วด้วยแหมภัยสังคมสมัยนี้ได้ทุกรูปแบบจริงๆเห็นหน้าซื่อๆคุยโทรศัพท์ใครจะรู้ว่าไอ้หมอนี่มันคือโรคจิตที่คอยแอบถ่ายผู้หญิงผมจะโทรเรียก191มาช่วยน้องทันไหมเนี่ย นี่แหละครับภัยร้ายของสังคมที่มักจะมาโดยไม่รู้ตัวกว่าจะรู้ตัวก็ไม่รู้ว่าโดนถ่ายไปกี่รูปแล้วไม่รู้ว่าไอ้โรคจิตมันจะถ่ายเก็บไว้ดูหรือจะเอาไปโพสต์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อย่าโกรธกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยจะทำอะไรอะท่าทางไม่ดีซะแล้วเฮ้ยเฮ้ยจะวิ่งไปไหนอะ มันวิ่งไปโชว์ของลับให้น้องเขาดูจริงๆด้วยโอ้ my god
โอ้แม่เจ้า
โธ่เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมากลับไปล้างตาซะนะที่วันนี้โชคร้ายเห็นหนอนชาเขียวโถโถโถน่าสงสารเธอจังเลยไม่รู้ว่าจะรับมือกับอาชญากรจิตป่วนภัยมืดรอบตัวได้ยังไง
โอ๊ยสุดกลุ้มทำอะไรก็เจอแต่พวกโรคจิตมาแอบถ่าย แอบมองแถมยังโชว์ของให้อีกแหละแหละอันตรายแบบนี้จะรับมือยังไงดีนะ Help me please
นี่แหละครับภัยมืดของสังคมที่สาวๆไม่ทันระวังตัววันนี้ผมขอยกสุภาษิตโบราณมาเตือนสติกันหน่อยดีกว่าว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนเห็นหน้าซื่อๆไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นไอ้หื่นโรคจิตที่คิดจะทำร้ายตลอดเวลางั้นเดี๋ยวฝากความหวังไว้ที่เธอคนนี้ดีกว่ากับช่วงหน้าได้ fighting
ช่วง Step Fighting
กุ๊กกิ๊กวัยหวานจริงๆสำหรับแม่สาวหน้าใสหัวใจกระต่อคนนี้เจอทีไรก็ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะไม่ใช่ชาชาชาแต่มันเต้นว่ารักเธอรักเธอคริคริก็แหมคนอะไรน่ารักน่าหยิกซะเหลือเกินอุ้ย
อ้าว สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับแพมปานพิมพ์นะคะ ในช่วงของ Step Fighting ค่ะ แต่ว่าตอนนี้แพมไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวแพมลองโทรหาพลอยดูแล้วกันนะคะ ว่าเขาจะว่างหรือเปล่า โทรเลย
ว่าไงแพม
ฮัลโหลพลอย วันนี้แกว่างไหม แกมาถ่าย Step Fighting ให้เขานะ
โอเคจัดให้ไม่มีปัญหา
โอเค ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว โอเคจ้า มีคน Step Fighting แทนแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้พลอยจะมาทำแทนแพมนะคะ ยังไงก็ฝากพลอยไว้ด้วยนะคะ
อ้าวเป็นซะงั้นไปน้องแพมไม่ว่าเหรอเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นไรส่งน้องพลอยมาแทนเพราะไม่ว่าจะเป็นสาว lollipop คนไหนก็ทำให้ใจผมสั่นกันทั้งนั้นโดยเฉพาะสาวพลอยที่น่ารักปากนิดจมูกหน่อยไม่ว่าจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาก็เอาใจผมไปครองเลยเต็มๆเฮ้ยพูดแล้วขึ้นเพราะอยากจะขึ้นไปบนตึกสูงๆตะโกนบอกว่าผมรักพลอยโอ้ยอย่าเพิ่งอ้วกกันนะครับว่าแต่เอ๊ะรับปากสาวแพมว่าจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้การป้องกันตัวเองอยากรู้แล้วว่าชีหน้าหวานซ่อนเปรี้ยวคนนี้จะพาไป fighting กันที่ไหนนะ
สวัสดีค่ะพลอย lollipop รายงานตัวค่ะ แพมไม่ว่างนะคะ ก็เลยให้พลอยพาเพื่อนๆไป Step Fighting แทน แต่ว่าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไง ขอหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ
เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิด
หลังจากที่เรานั่งหาข้อมูลกันอยู่นานสองนานนะคะพลอยรู้แล้วว่าวันนี้พลอยจะพาเพื่อนๆไปเรียนฟันดาบกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าดาบนะคะ คืออาวุธกู้ชาติของเรา โอ้โหแหมฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกรักชาติขึ้นมาทันทีเลย งั้นเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อที่แท้น้องพลอยสาวซ่อนเปรี้ยวของเราก็พามาเรียนฟันดาบกับครูแปลงซึ่งเป็นการเรียนต่อสู้ฟันดาบแบบไทยแท้ที่แสดงเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างภาคภูมิใจทั้งอาวุธและรูปแบบการป้องกันตัวไม่ว่างานนี้น้องพลอยสาวหวานแห่ง lollipop ของเรารับมือได้อย่างที่พูดไว้หรือเปล่าถ้าอยากรู้ต้องตามไปดูกันเลยครับ
ฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิมเปิดตำรา
หลายๆคนอาจคุ้นกับกีฬาฟันดาบกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะให้รู้ลึกรู้จริงเนี่ยเราต้องไปเรียนกับผู้รู้ค่ะ วันนี้พอนัดคุณแปงไว้เดี๋ยวขึ้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เข็ด
โห จะไหวไหมเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาจะฟันแรงกันขนาดเนี้ย
แหมยังไม่ทันจะเรียนก็น่าซีดกันเลยล่ะน้องพลอยอย่าเพิ่งถอดใจนะครับเพราะผมตามเชียร์และเป็นกำลังใจให้แต่ก่อนที่สาวพลอยจะไปเรียนฟันดาบเรามารู้จักดีกรีของครูแปลงกันหน่อยดีกว่าว่ามีที่มาที่ไปยังไงครูแปลงเข้าวงการศิลปะป้องกันตัวจากชมรมแผนกอาวุธไทยสำนักดาบเจ้ารามจากนั้นครูแปลงจึงได้เรียนวิชาจากหลายสำนักนับแต่ปีพ.ศ. 2520 ถึง 2525 จึงจบหลักสูตรจากนั้นครูแปลงยังได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากครูอีกหลายท่านอาทิเช่นครูพันธ์ยารณะดาบสายอาจารย์นาคเทพหัสดินณอยุธยาดาบและมวยในสายอาจารย์กิมเสงซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ปู่สายมวยทวีสิทธิ์ในเวลาต่อมาอีกด้วยได้ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วว่าดีกรีครูแปลงไม่ธรรมดาแน่นอนไม่รู้ว่าสาวพลอยของเรายังจะไหวอยู่ไหม
ลึกลงเท่าไรก็ยิ่งมืดมนค้นไปเท่าไรก็ยิ่งสับสน ส่วนลึกในใจคน และใครจะรู้จริง
สวัสดีค่ะครูแป้ง
ครับผม
สวัสดีค่ะโอ้โหเห็นฟันดาบว่าเก่งมากๆเลยหนูเนี่ยอยากจะเรียนฟันดาบบ้างจังอยากจะเรียนเพื่อป้องกันตัวแบบนี้นี่หนูเรียนได้หรือเปล่าคะ
คือถ้าตั้งใจเรียนก็เรียนได้ครับแต่ต้องทำตามกติกาของเรา
ค่ะ ค่ะ
ระเบียบของเราฮะ
แต่ก่อนที่จะไปเรียนของจริงนะคะหนูขอทราบประวัติความเป็นมาของกีฬาฟันดาบนิดนึงดีกว่าค่ะอยากให้ครูแปงเล่าถึงประวัติความเป็นมาของกีฬาฟันดาบค่ะว่ามีเป็นมาอย่างไงอะไรบ้างค่ะ
คือต้องแบ่งกีฬากับของจริงก่อนนะครับเดิมทีกีฬาฟันดาบมารุ่งสมัยใหม่นี้นะครับแต่ดาบไทยโบราณเป็นดาบที่ใช้ในการรบสงครามอยู่แล้วก็วิชาดาบนี่แหละวิชากระบี่กระบองนี่แหละเป็นวิชาพื้นฐานและวิชาเอกที่ต้องใช้ในการป้องกันตัวป้องกันบ้านเมืองเราเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิชานี้เขาเรียกวิชากระบี่กระบอง
ค่ะ
ก็เกิดมีทั้งง้าวหอกทวนมีทั้งของสั้นก็มีดาบสองมือดาบเดียวก็มีนะครับมาดั้งมาโล่เขนมามีดสั้นมือเปล่าขโมย นี่คือวิชาโบราณที่ใช้อยู่ทีนี้พอหมดจากสงครามการรบแล้วเนี่ยก็จะมีการเอาวิชาเหล่านี้บันทึกไว้ในการเล่นของไทยแล้วก็มีสำนักต่างเรียนไว้เพื่อที่เอาวิชาเหล่านี้เอามาเป็นกีฬาการเล่นโดยบรรจุหลักสูตรไม้ตายไม้เด็ดไว้ในไม้รำ
อืม อืม
สอนต่อๆกันมาให้คนมาแสดงโชว์กันเป็นกีฬาขึ้นมา
ค่ะ
ตรงนั้นมันอันตราย ที่สุดจะมีใครเข้าใจข้างในใจฉัน
ถ้าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพลอยเนี้ยอยากจะฝึกฟันดาบเนี้ยต้องเรียนรู้อะไรเริ่มต้นก่อนคะครูแปง
จริงๆเราต้องฝึกหลักการป้องกันตัวก่อนทุกวิชาในยุคของไทยเนี่ยต้องฝึกป้องกันตัวก่อนเมื่อป้องกันตัวดีแล้วก็ฝึกไม้ลำ
ค่ะ ค่ะ
ไม้ลำเสร็จแล้วก็ฝึกการลุกบ้างหัดตีให้เป็น แล้วก็ฝึกกลยุทธ์ต่อไปทุกขั้นตอนจะมีการฝึกอย่างละเอียดมากเพื่อความปลอดภัยของนิ้วเราของมือเราทั้งคู่ฝึกและของเรา
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าหนูฝึกไปแล้วแบบเนี้ยแล้วหนูจะใช้ในชีวิตจริงได้มากน้อยแค่ไหนคะสำหรับการป้องกันตัว
จริงๆเนี่ยวิชาดาบไทยหรือวิชาป้องกันตัวไทยเนี่ยใช้ได้ทุกมิติการที่เราอยู่เลยไม่ต้องมีดาบก็ได้
อืมไม่ต้องมีดาบใช้ไม้อะไรที่เก็บแถวนั้นหรือเปล่า
ไม่ต้องมีก็ได้เพราะคุณจะมีสติ ในการระแวดระวังตัวอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
มีมุมมีเหลี่ยมใช้มือแทนดาบก็ได้ถึงเวลาใช้เสียบได้เข็มขัดเสื้อผ้า
อืม อืม
สมุดปากกาดินสอใช้ได้หมดเลย
ค่ะ
นะครับใช้ได้หมด
มันไม่มีอะไรสวยงามสิ่งที่อยู่ข้างในหัวใจที่ใครไม่เคยยอมถึงถ้าหากตรงนั้นมันอันตราย
ครับวันนี้ก่อนฝึกนะครับคุณมีชุดนอนสำรองไหมครับ
นี่ค่ะ
เปลี่ยนให้เรียบร้อยที่ก็สะดวกในการเล่นการฝึกต่อโอเคครับเปลี่ยนชุดก่อนครับ
ค่ะ งั้นขอเวลาเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาฝึกกันค่ะ
เธอนั่นไง เจอเธอครั้งเดียวก็รู้ว่าเธอ
พร้อมแล้วค่ะครูแป้ง
โอเคค่ะทีนี้อ่ะถือดาบนี้ก่อนนะคู่หนึ่งพยายามเอาเรียงให้สวยก่อนนะครับหันคมออกข้างนอกนะครับ อย่างนี้ แล้วไหว้นึกถึงครูบาอาจารย์ มือตนจับทุกครั้งให้นึกตรงนี้ทุกครั้งนะครับของมีครูนะครับ นี่ตัวแทนของดาบจริงใช้ดาบหวายก่อนนะครับอันนี้การจับก็นะครับจับที่มันมีดาบแล้วมีดาบมันก็จับประมาณนี้นะครับจับอย่างนี้มานะครับจับให้เป็นตรงนี้ใกล้ๆใกล้ๆเขา นะคือดาบนี้มันจะกันเราด้วย ถ้าไม่จับเนี้ยอาจจะไม่เป็นก็โดนฟันข้อมือได้ ต้องจับปิดข้อมือด้วยเพราะฟันมันที่ข้อมือได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนี่คือขั้นแรกเนี่ยเข้าที่ก่อนเรายืนแยกขาไปแยกขาไปคนรู้จักวอร์มก่อนหนึ่งควงให้เป็น เห็นไหม ได้ไหม เห็นไหมไม่ใช่ง่ายนะ เป็นการวอร์มเรา เห็นไหม เห็นไหม
เนี่ยค่ะ
เป็น basic แรกๆก็มีแล้วเท่าที่นะครับเท่าที่ อย่างนี้มือ นะครับ แล้วก็พอเตรียมตัวคุณแยกขาซ้ายไปปุ๊บมาช่วงไหล่เราย่อขา ดาบชี้มังหน้าประมาณข้างหน้าตรงๆขนาดไว้เลยไว้ที่เอวไว้เอวไว้ นี่แหละนะครับกากบาทขึ้นมาตรงนี้มืออยู่หมัดใบหูเรา เห็นไหมมันจะกันพอดีอย่างนี้เห็นไหมคอเราพอดีเลยตรงนี้กันพอดีเลยนะครับเห็นไหม นะครับทีนี้ดึงมือออกมาข้างหนึ่ง เหน็บเอวไว้เหมือนเดิมจี้ที่หัวใจเขาหัวใจไปตรงข้าม เอาสอดข้างในใหม่ที่เดิม ยกให้สูงไว้ แขนเหยียดตึงกับตึงไว้ ดึงทางนี้ลงมั่ง ตรงกลางตัวครูหัวใจแล้วปีกเขา มือนี้สูงตรงไหนหูเราเหมือนเดิม เนี่ยท่าแรกโดยซ้ำต้องทำให้ได้ พร้อมจะป้องกันตัว
รู้ไหมใจฉันละลาย Sexy lady เธอนุ่มนวลกันมันได้ Love me baby make me crazy ใครว่านางฟ้าอยู่แค่บนฟ้า
แล้วเกร็งแขนไว้นิดนึงกำให้แน่นๆตรงนี้เพราะตีแน่นอน นะตอด ปั๊บปัง
อืม อ่ะ
กลับตัวตอดทีปังนะต้องสู้อย่างเงี้ยตอด
อ่ะ
นะต้องสู้ให้แรงให้เป็นนะปิดข้อมือขึ้นนิดนึงให้แรงมันเติมตรงนี้อ้าวยกเปลี่ยน เปลี่ยน เห็นไหมถ้าแรงต้องกันได้เลยอ่ะทำเปลี่ยนปั๊บเปลี่ยนเข้าฟันปังเปลี่ยนฟัน เปลี่ยน นะเปลี่ยน เปลี่ยนเห็นไหมเขาตีคุณแน่ๆเห็นไหมเปลี่ยนเห็นไหมเนี่ยท่าแรกคุณได้ใช่ไหม แต่ต้องฝึกให้แข็งแรงต้องแข็งแรงนะครับต้องแข็งแรง
เอาละครับ ได้เทคนิคมาแล้วเพื่อป้องกันการลืม เรามาทวนตั้งรับในกันหน่อยดีกว่า เริ่มจากแยกเท้าทั้งสองข้างให้ห่างกันพอสมควร อย่าให้ชิดกันมาก จากนั้นยกมือข้างที่ถนัดขึ้นเพื่อตั้งรับ อีกมือหนึ่งถือดาบไว้ข้างลำตัว หัวใจหลักคือ ปลายดาบจะต้องชี้ให้ตรงหัวใจคู่ต่อสู้ จากนั้นยกดาบตั้งรับข้างใน โดยการหมุนข้อมือให้หงายขึ้น สลับไปมาซ้ายขวา เริ่มฝึกครั้งแรกอาจเมื่อยแขนนิดหน่อย เพราะต้องเกร็งกล้ามเนื้อช่วงมือ แต่ถ้าฝึกไปนานๆ รับรองได้ว่าเก่งเหมือนน้องพลอย สาว Lollipop Fighter ของเราแน่นอน เอ๊ะ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
รับใน นอกใน ใน
อ่ะ <laughs> พอก่อน
ดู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 เธอทำแกล้งเมื่อยแขนซะงั้น เฮ้ย
โอ้ยเหนื่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าพูดถึงเนี่ยมันก็ไม่ยากมากนะคะเพียงแต่เราต้องเหมือนพยายามฝึกให้คล่องใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่าต้องมีสตินิดนึงบางทีเราตีตีตีไปเราจะแบบมึนๆว่าเอ๊ะก็เหมือนแบบพอฝึกชินมันก็จะเป็นเหมือนสัญชาตญาณของเราเองใช่ไหมคะ
ให้แม่นยำตำแหน่ง ใช่ออโต้ใช่ใช่
ผ่านจากท่าแรกกันไปแล้ว คราวนี้เรารีบกลับมาต่อท่าที่ 2 กันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าตั้งรับจากด้านในแล้ว ก็ต้องมารู้จักตั้งรับจากด้านนอกด้วย
พอบนได้แล้วคุณนี้นะครับคุณทำท่านี้ไว้ แล้วก็บิดข้างใน รับตรงนี้ ฝั่งนี้มากันฝั่งนี้เรียกรับใน แทนตัวเมื่อกี้ไง
ค่ะ
นี่รับนอกที่ตัวปึ๊บ ดูนะเหมือนมือเราเนี่ยเอามือเหน็บหลังข้างหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมมันจั่วกันหัวเราไว้ กันหัวไว้ไปนิ่งเลยใช่ไหม ไปมันแฝงเชือกเลยไหม หงายมือข้อมือ หงายมือให้หัวเราอยู่บนหลังในก้อนหินตรงนี้ เห็นไหมอยู่สามเหลี่ยมไว้เห็นไหมตีปั้งไม่เข้าเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
อ่า
เห็นไหม คุณอยู่ในสามเหลี่ยมไว้
อืม
สามเหลี่ยมไว้สามเหลี่ยมไว้เห็นไหม
ค่ะ
นี่แหละ ท่าที่สองแล้วเนี่ยเมื่อยใช่ไหม
เดี๋ยว เอ
เรามาทวนตั้งรับนอกกันอีกสักนิดดีกว่า เพราะเดี๋ยวปล่อยไว้นานจะลืมกัน การตั้งรับจากด้านนอกก็ทำไม่ยากคล้ายการตั้งรับจากด้านใน แต่การฟันดาบแบบตั้งรับนอก เราจะคว่ำข้อมือสลับซ้ายขวาทำจนคล่อง รับรองได้ว่าไม่ว่าโจรผู้ร้ายจะโจมตีท่าไหนก็รับได้สบายหายห่วง งั้นมาดูสเต็ปต่อไปกันดีกว่า ว่าจะเป็นท่าอะไร ป้องกันตัวอย่างไหน
อีกท่าหนึ่งอยากให้เรียนคือท่าที่คุณจะต้องฝึกคือรับล่าง นะครับอีกท่านี้นะครับท่าเตรียม เชือกไปถ้าจะฝันขาคุณแน่นอน นะครับรับล่างเนี่ยฝันปั๊ม ครับเปลี่ยน เปลี่ยน ย่อขาเยอะยิ่งดีครับดาบ เปลี่ยน นะครับฝึกให้คล่องนะครับ อย่ายกสูงอย่ายกสูงลงมาต่ำข้างล่างต่ำอีกต่ำอีกต่ำอีกต่ำอันนี้ต่ำข้างซ้าย กันขาไว้ข้างล่างไว้
อ้าย <laughs> สนุกมากแต่ว่าเมื่อยมาก
มาถึงท่าที่ 3 เป็นการตั้งรับด้านล่างกันบ้าง ท่านี้คล้ายการตั้งรับนอก เพียงแต่มาปรับใช้ด้านล่าง เริ่มจากการยืนที่มั่นคง จากนั้นเอาดาบไว้ข้างลำตัว ระดับเอว หมุนข้อมือคว่ำแล้วสอดดาบจากด้านนอกสลับกัน ทั้งมือซ้ายและมือขวา เห็นไหมล่ะว่าการเรียนดาบง่ายนิดเดียว เพียงแค่ขยันฝึกซ้อมบ่อยๆ แค่นี้คุณก็จะสามารถป้องกันภัยมืดที่มีอยู่รอบตัวได้แล้ว
วันนี้นะคะพลอยก็ได้เรียน basic ของการฟันดาบไปทั้งหมด 3 ท่านะคะ ก็มีรับนอกรับในแล้วก็รับล่างนั่นเอง แต่ว่าครูแปงบอกว่ามีอีกหลายท่าใช่ไหมคะ
เยอะมาก
แต่วันนี้ขอแค่ basic 3 ท่าก่อนละกันเพราะว่าเหนื่อยมากๆเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณครูแปงมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้กับหนูขอบคุณมากค่ะพลอยเป็นฟันดาบแล้วเนี่ยรับรองว่าโจรหน้าไหนเนี่ยก็ไม่กล้าหยำอย่างแน่นอน <laughs>
ก็น้องพลอยวันนี้ก็ ความตั้งใจโอเคนะตั้งใจเรียนก็ใช้ได้นะครับ ถ้าตั้งใจเรียนแล้วก็สามารถฝึกได้ดีทีเดียวครับ
ความรู้สึกที่ได้มาเรียนฟันดาบวันนี้นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพลอยคิดว่ากีฬาฟันดาบนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้ผู้หญิงมาเรียนเพื่อป้องกันตัวนะคะ เพราะสมัยเนี้ยโจรผู้ร้ายชุกชุมมากๆเลยค่ะ แล้วก็สามารถมาเรียนเพื่อป้องกันตัวได้ค่ะ สนุกด้วยค่ะพลอยขอบอก
วิชาของไทยเนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็กเนี่ยควรจะเรียนรู้ไว้เพราะว่าถ้าฝึกคล่องแคล่วว่องไวแล้วเนี่ยสามารถใช้ ทุกอย่างใกล้ตัว ในการป้องกันตัวได้นะครับนะมีการว่องไวในความคิดว่องไวในการตัดสินใจ
และแน่นอนค่ะสาว Lollipop Fighter นะคะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออ่อนหวานแต่ไม่อ่อนหัดแน่นอนค่ะ
ช่วงหน้าเรามาช่วยกันแก้ไขปัญหาของสาวออฟฟิศที่มักจะบ่นปวดหลังกันด้วยฟิตบอลเพียงลูกเดียวจะเนรมิตให้คุณมีหุ่นสวยแข็งแรงโอ้โหอะไรมันจะมหัศจรรย์ขนาดนั้น
ช่วง Lolly So Hot
ดุมดาดุมดาดีดุมดาดุมดาดีดุมดาดุมดาดีดุมดาดุมดาเอะอะอะไรก็ทำคู่คงจะคิดว่าเอาอยู่เลิกปะเลิกปะอ้าวอ้าวก็เอาดิแน่จริงปะ แน่จริงปะกล้ากล้าหน่อย ก็แบบมีคนเขาคอยสิ
ชื่อเฟิร์สค่ะ ก็สูง 170 หนัก 47 ค่ะ สัดส่วน 34 24 35 ค่ะ
ฉันเหลืออดได้เจอดี
5 นาทีฉันรับรองต้องได้ไหม
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ค่ะ แล้วก็มีรับงานอีเวนต์ด้วยนะคะ พวกพริตตี้ MC ค่ะ ใครสนใจติดต่อได้นะคะ เบอร์ 087 ตืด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 ที่เหลือลองไปหาดูเองนะคะ
เกียโสดแต่ตั้งใจเอ็แล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันมึงละที่ฉันมึงละอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกียโสดแต่ตั้งใจ
คุณมีแบบนี้ไม่ยากเลยค่ะ กินกับนอนอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ก็ต้องออกกำลังกายสิคะ แล้วตอนนี้กีฬาที่กำลังฮิตก็คือฟิตบอลค่ะ
Like that, so that Southside right here, bring it back for me, please. Like that, so that Southside right here, bring it back for me.
ก็อยู่กับเธอต้องคุมติดอยู่กับเธอแล้วเคลียร์จิตนั่นผิดนี่ผิดได้ได้จะไปก็ไม่ต้องขู่ฉันรออยู่ let it be
ทำไมเฟิร์สถึงชอบกีฬาฟิตบอลเหรอคะ เพราะว่านอกจากทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ ยังช่วยการทรงตัวและทำให้ร่างกายเรายืดหยุ่นดีด้วยค่ะ กีฬาฟิตบอลนะคะ ช่วย firm ได้แทบทุกส่วนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหน้าท้องได้หมดเลยค่ะ
โสดไม่เกียโสดแต่ตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันมึงละที่ฉันมึงละอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกียโสดแต่ตั้งใจเอ๊ะแล้วทำไมดูฉันก็ยัง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันมึงละที่ฉันมึงละอย่าใครใครใคร
God damn เธอเป็นใครไม่ต้องรอถึง5 นาทีก็ต้องมาจีบแล้วไงทำไมฮะได้ข่าวว่าโสดอะเธอ
ก็เวลามาเล่นฟิตบอลนะคะเฟิร์สก็จะแต่งตัวทะมัดทะแมงค่ะ เพื่อความกระฉับกระเฉงในการเล่นนั่นเองค่ะ ไม่กลัวถูกผู้ชายมองหรอกค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มาเล่นฟิตบอลเนี่ยนะคะเขาก็แต่งตัวกันแบบเฟิร์สกันทั้งนั้นแหละค่ะ
รอคนจะมาคนจะมามองตา รอ
ได้มาถ่ายแฟชั่นเซตนี้นะคะ ก็รู้สึกสนุกสนานค่ะ แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยค่ะ
แค่เนี้ยแค่ได้พบเจ้าชาย พอมีเธอมามีเธอมาวนเวียน เธอยังเนียนยังเนียนกันไป ตามองกันไปมองกันมาทีไร จะทำยังไงเธอในใจสปาร์วิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอ ทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก โสดโสดอยู่ที่นี่ยังโสดโสดอยากเอารักมาโหลดโหลดเธอใช่ไหมที่
เฟิร์สคิดว่าการออกกำลังกายสำคัญกับผู้หญิงมากเลยนะคะ เพราะว่าหุ่นสวยดูดีเป็นอะไรที่เชิดหน้าชูตาผู้หญิงนั่นเองค่ะ
เข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีถ้าพี่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วท่าทางโอเคน้องยินดีถ้าพี่ไม่ล้อเล่พี่เกเรน้องก็คง say no นอนตอนกลางคืนมันก็ยังเซ็งเซ็งพอตอนกลางวันมันก็ยังซึมซึมใครจะมีใครที่จะให้คิดถึงซึ้งแล้วก็ซึ้งแล้วก็ครึมหัวใจพอมีเธอมามีเธอมาวนเวียนเธอยังเนียนยังเนียนกันไปตามมองกันไปมองกันมาที่ไรจะทำยังไงเธอในใจสปาร์ค
แหมวันนี้ถือว่าสาว lollipop ทุกคนผ่านการฝึกซ้อมและฟิตหุ่นกันทุกคนเลย ไม่ว่าจะเหนื่อยจะท้อแค่ไหน แต่สาวๆก็ไม่เคยบ่นฮึดใจฝึกซ้อมกันจนสำเร็จ และสาวคนไหนที่อยากจะสวยและแกร่งต่อสู้ป้องกันตัวเอง จากภัยมืดของสังคม ชนิดที่ไม่ต้องง้อผู้ชาย ก็ขอให้ไปทวนท่าและขยันฝึกซ้อม fighting กันเป็นประจำเพื่อให้เกิดความคล่องตัว เวลาเจอสถานการณ์จริง จะได้เอาตัวรอดได้ เหมือนกับสาวๆ Lollipop Fighter อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแออ่อนไหวแต่ไม่อ่อนหัดนะครับ